ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ วันนี้นะครับมีตัวว่างอยู่2กระบอกนะครับ มานำเสนอให้พี่น้อง FC และลูกค้าได้รับชมนะครับ ว่างตัวว่างนะครับ2กระบอกนะครับ ครับมาดูกระบอกแรกกันนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นทรงกำคอนะครับกำคอนะครับ แก้มก็เป็นลักษณะนี้ครับ สามเหลี่ยมพีระมิดนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะนูนๆรับกับช่วงคอนะครับ ตัวนี้นะครับ แกะลาย checker ตรงคอนะครับ เจ้ามือนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับยังว่างนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0812815459 นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับ หรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์โทรได้นะครับ ครับ ตัวนี้นะครับเนาะ เป็นประดู่นะครับ ท้ายประดู่นะครับ แล้วก็เป็นรางชิงชันนะครับ รางชิงชันก็จะติดกับพีนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นทรงมินินะครับ กำคอทรงมินินะครับ ชัก 65 นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบแบบมินิมินินะครับ ตัวนี้จะปิดท้ายสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เนาะปัดเงานะครับ ปิดท้ายสแตนเลสนะครับ ท้ายประดู่เนาะรางชิงชันฝังทองเหลืองนะครับ กระบอกนี้นะครับ ชัก 65 นะ ทิ้งปลาย 35 นะครับ นี่ครับ ทิ้งปลาย 35 นะครับ ตัวนี้จะเป็นปีก ยิงลายนะครับ กระบอกนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ผมไป test มานะครับ test ยิงปลาสลิดมานะครับ แม่นๆเลยนะครับ กระบอกนี้นะครับเนาะปีก ยิงลาย 50 เซนนะครับ กระบอกนี้นะครับ ใส่ยางได้ 5 เส้นนะครับเนาะ สำหรับกระบอกนี้นะครับทรงมินินะครับ ชัก 65 ทิ้งปลาย 35 นะครับ ลูกค้าท่านไหนชอบก็ทักมาได้นะครับ พร้อมส่งนะครับเนาะ พร้อมโอนพร้อมส่งนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับ ครับรางชิงชันนะครับ ท้ายประดูนะครับ ลาย checker ครับเน้นๆเลยนะครับ เน้นๆลึกๆนะครับ เข้มๆนะครับ วงไกอลูมิเนียมนะครับ <coughs> นี่นะครับไกอลูมิเนียมครับ ฝังแนบๆเลยนะครับสำหรับโกงไกนะครับเนาะ <coughs> ครับ ลายเข้มๆนะครับสำหรับ ประดู่รางชิงชันฝังทองเหลืองกระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้ก็ราคาอยู่ที่ 4,000 นะครับเนาะ 4,000 นะครับ สำหรับกระบอกนี้เนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ 4,000 นะครับ ทรงมินิครับ ดึงง่ายนะครับระยะชักไม่ยาวเกินไปนะครับก็ดึงยางมาคล้องกับ ลูกดอกง่ายนะครับไม่ยาวนะครับ ครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ สำหรับกระบอกที่2นะครับก็ยังว่างนะครับยังโสดนะครับอันนี้จะเป็นประดูเข้มเนาะแดงเข้มเลยนะครับ ปิดท้ายสแตนเลสเหมือนกันนะครับเนาะโค้งเว้านิดหน่อยเหมือนกันนะครับเนาะ เหมือนกระบอกแรกนะครับ ท้ายโค้งเว้านิดหน่อยนะครับ จะออกซีแซนะครับหลังงุ้มนะครับ หลังงุ้มนิดหน่อยนะครับ แกะคอลายนะครับ แกะลายชิกเกอร์กระจกมือนะครับ ครับ เข้มๆครับแดงเข้มมากนะครับก็ดูกระบอกนี้นะครับเข้มนะครับ ตัวนี้เป็นรางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับ รางยาว1.20 เมตรนะครับชักที่70นะครับ ทิ้งปลายประมาณ30 35เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ ปีก ค้างคาว50เซนนะครับตัวนี้นะครับ แบบรูสไลด์นะครับรูสไลด์นะครับ เหมือนกระบอกนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นปีกยิงลายนะครับตัวนี้เป็นปีกค้างคาว รูสไลด์แต่ไม่ได้ยิงลายนะครับ สวยนะครับปีกเนาะนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้นะครับ ยึด น็อตอยู่3จุดนะครับ ครับ ประแจเบอร์ L นะครับขันเข้าไปนะครับ ครับ มั่นใจได้เลยนะครับความแน่นนะครับ ไปอีก50นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับเนาะ 0812815459 นะครับช่างมณเฑียรครับ กระบอกนี้ก็อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับกระบอกนี้นะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับเนาะ แม่นๆเลยนะครับรางตัวนี้นะครับมั่นใจได้เลยนะครับรางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับแม่นๆเลยนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับดูนะครับ เน้นๆเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะ เน้นๆเลยนะครับ ครับลาย checker เน้นๆนะครับ เข้มๆนะครับ นี่นะครับ แสงอาจจะจ้านิดหน่อยนะครับ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะมานำเสนอให้ลูกค้าและพี่น้อง FC ได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ครับช่อง YouTube นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ2กระบอกนะครับยังว่างนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ตอนนี้คิวก็มีเรื่อยๆนะครับก็สั่งทำก็ประมาณ 5-10 วันนะครับคิวนะครับส่งกำคอทั้งยกยิงกำคอนะครับ ครับก็มีงานติดลูกค้าก็หลายกระบอกเหมือนกันนะครับเนาะ แต่ เอิญกระบอกนี้ก็2กระบอกนี้ก็ ทำขึ้นมาเสริมกับยกยิงนะครับก็เลยว่างนะครับเนาะ ว่างก็ มาโพสให้ลูกค้านะครับได้รับชมนะครับเนาะตัวนี้นะครับสนใจก็ทักมาด่วนนะครับเนาะ เพราะว่าลูกค้าต้องการ หลายท่านอยู่นะครับเนาะ ทักมาหลายท่านแล้วนะครับเนาะ สำหรับ2กระบอกนี้นะครับเพราะผมยังไม่ได้โพสต์ลง YouTube นะครับ อันนี้ถ้าโพสต์ลงก็ไม่รู้ว่า จะ ไปวันนี้เลยนะเปล่านะครับเนาะ ครับ ด่วนๆนะครับเนาะสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเนาะ ครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ